อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้ มาเดินแบบด้วย
ใช่ครับ วันนี้ก็มาเดินแบบในงาน BIFW สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่ สาม ที่บลูได้มาเดินแบบให้กับ BIFW ครับ ก็ เดินให้กับแบรนด์ LIESANGBONG ครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ครับ
เป็นไงบ้างคะกับลุคเราวันนี้
ลุควันนี้ก็เป็นลุคแบบว่ามีแบบมีหมวกเหมือนแบบใส่ hood แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นก็รู้สึกว่าลุคนี้มีความเท่แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีความน่ารักปนด้วยก็รู้สึกชอบลุคนี้มากๆครับ
แล้วปกติเราสไตล์ไหนคะ
ผมก็จริงๆก็คือเป็นคนแบบชิลๆก็แต่งแบบขาสั้นก็ได้แบบมีความแบบผมว่ามันมีความแฟชั่น ซึ่งผมผมชอบอยู่แล้วแล้วเสื้อมันมีแบบ detail แล้วก็มีหมวกเป็น hood ได้ด้วยก็รู้สึกว่าชอบมากๆครับ
แต่เวลาเห็นบลูทีไรเป็นลุคที่หล่อตลอดนะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออนะก็ถือว่าลุควันนี้ก็คือถูกใจเราเหมือนกัน
ลุควันนี้ถูกใจครับผม
อ่ะค่ะเราได้เดินของดีไซเนอร์เกาหลีแล้วเป็นยังไงสำหรับเราความรู้สึก
ความรู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมมีโอกาสได้ทำงานกับแบรนด์ LIESANGBONG ด้วย แล้วก็ดีไซเนอร์แล้วก็นางแบบนายแบบทุกคนก็คือเดินเก่งมากๆ แล้วก็ผมหวังว่าทุกคนน่าจะชอบโชว์นะครับ
งั้นให้ครูฝากงานวันนี้ก่อน
ครับผมก็ฝากงาน BIFW ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามแบรนด์ของผมด้วยนะครับ ที่ผมเพิ่งเดินแบบไปเมื่อกี้ก็คือแบรนด์ LIESANGBONG ครับ แล้วก็ฝากติดตามโชว์อื่นๆ มีตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ หก นี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆโชว์ด้วยนะครับ
อ่ะอัปเดตผลงานหน่อยบู
อัปเดตผลงานก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากดูแบบการแสดงผมก็ไปดูได้ทาง Netflix ครับผมชื่อเรื่องว่า Ready Set Love ครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีผลงานเกี่ยวกับแฟชั่นอีเวนต์ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
อ่ะเรียกว่าช่วงนี้ก็แบบว่ามาสายแฟชั่นเยอะมากช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
เพราะว่าเรามาโฟกัสทางนี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
จริงๆ คือผมอ่ะส่วนตัวคือผมรู้สึกว่าพอได้มาทำงานแล้วก็ผมชอบแฟชั่นด้วย แล้วก็ชอบการแต่งตัว แล้วก็พอได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นเยอะขึ้นก็รู้สึกว่าดีใจครับ ก็ ในปีนี้ก็ได้ มีบินไปเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยครับ
ไปมากี่แบรนด์แล้วคะตอน
ไปมากี่แบรนด์ โอ้ผมไม่ได้นับแบรนด์เลยครับใช่ครับ
ไม่ได้รับ ใช่เพราะว่าเห็นเดินทางบ่อยมากแล้วไปเยอะมากเลย นี่เรียกว่าคือหลังจากนี้จะมีอีกไหม
ใช่ครับ หลังจากนี้ก็จริงๆ เดี๋ยวเดือนนี้ก็มีอีกครับ ก็จะมีช่วงกลางเดือนบินไป สอง ประเทศ มีไป สิงคโปร์กับเกาหลีครับ แต่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรหรือว่าจะไปทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
spoil ได้ขนาดไหนคะ
spoil ได้ขนาดไหนแล้วครับ ก็ spoil ว่ามีอะไรพิเศษให้ทุกคนติดตามแน่นอน เดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้ครับผม
เป็นเกี่ยวกับแฟชั่นเหรอคะ
ก็เป็นเกี่ยวกับ แน่ <laughs> ต้อง spoil ไว้ก่อนครับ
เออ เออ
สักนิดไหมไม่สักนิดหน่อยหรอไปพวกพี่แบบเตรียมใจรอ
จะได้ตามถูกว่าเออต้อง
ก็จะเป็นเอ่อ เป็นอีเวนต์ครับ ทั้งสองประเทศเลยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
เรียกว่าไปทำงานต่างประเทศบ่อยอย่างนี้แปลว่าคุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับอะไรที่ต่างประเทศหรือเปล่า
ก็ ผมว่า ก็มีร่วมงานกับต่างประเทศครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกัน บอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
แล้วงานแสดงล่ะคะเราก็ห่างหายไปสักพักอยู่เหมือนกันนะ
งานแสดงก็ผมก็ยังชอบการแสดงอยู่ครับ แล้วก็ กำลังแบบว่าช่วงนี้ก็คือกำลังผู้จัดการก็กำลังคุยแบบว่าคุยบทอยู่ว่าจะยังไงดีขั้นตอนแบบคุยอยู่ครับ
เพราะจริงๆเราก็ละเล่นมาหลากหลายมีแบบบทบาทไหนที่ดูแบบว่าเอออยากลองแบบ challenge ตัวเองไหม
บทบาทที่ผมอยาก challenge เหรอครับ ก็ ปกติเนี่ยคือเรื่องที่ผมเล่นจะเล่นเป็นแบบคนดี ทั้งหมดเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าอยาก challenge โดยการแบบเล่นอะไรร้ายๆบ้าง
อ๋ออยากเป็นแบบบทลายๆบ้าง
อยากได้บทร้ายๆบ้างครับผม แล้วก็
แต่ยังเป็นลายที่เป็นพระเอกอยู่หรือเปล่า
ร้ายที่เป็นพระเอกครับ
อ๋อ
มีความแบบ bad boy มีความร้ายๆ แล้วก็ผมเรียนการแสดงใช่ไหมครับ ครูการแสดงเขาก็แบบเคยพูดกับผมว่า เอ้ย ถ้าบลูเล่นร้ายเนี่ยน่าจะ work แบบว่าเขาบอกว่าผมน่าจะเล่นร้ายได้ดี ก็เลยแบบว่าอยากลองเหมือนกันครับ
เป็น feel ไหนคะเป็นแบบมีเอ่อที่เราชื่นชอบไหมที่เรา
feel ร้ายๆเหรอครับ ผมรู้สึกว่า ผมชอบเป็นแบบ มีความแบบบู๊ด้วยนิดนึงที่มันมีความแบบมีความบู๊แล้วก็มีความ เจ้าเจ้าเล่ห์มีความร้ายกาจครับ
อืมน่าจะเรียนต้องมาละ
เจ้าเล่ห์แต่ยังหล่ออยู่
ผมอยากรู้ด้วยว่าจริงๆอ่ะผมจะร้ายได้แค่ไหน
เออ
ครับ ก็เลยอยากลองบทร้ายๆครับ
เออแล้วจริงๆแล้วเราเป็นคนแนวไหนคะ
จริงๆเหรอครับ ผมเป็นคนสบายๆแล้วก็ เอ่อเป็นคนน่ารักครับ
โอเคเนาะอ่ะถ้าอย่างนั้นฝาก
ฝากแฟนๆหน่อย
แฟนๆละกัน
ครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับผมติดตามงาน บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่างๆของบลูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ